ขอเสนอ รายการ คำถามกวนกวนอิอิ
สวัสดีครับ เรากลับพบกันอีกครั้งนะครับ ในรายการคำถามกวนๆและวันนี้ เราก็จะมีคำถามที่แปลกใหม่ ไม่เหมือนใครนะครับ แฝงไปด้วยความฮาในตัวเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะไปฟังกติกาในการแข่งขันของเรากันก่อนเลยนะครับ
กติกาการแข่งขันมีดังต่อไปนี้ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องตอบคำถามคนละสองคำถาม แล้วจากนั้นผู้เล่นจะมีสิทธิ์เข้าไปตอบคำถามในรอบแจ็คพอตอีกสองคำถาม คำถามแจ็คพอตแรกจะมีมูลค่า ห้าสิบ บาท คำถามที่สองจะมีมูลค่า หนึ่งร้อย บาท
หลังจากที่เราไปฟังกติกากันมาแล้วนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษทั้งสองท่านนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับเขากันนะครับ ท่านแรก เป็นอาจารย์ใหญ่ของมหาลัยชื่อดังนะครับ และท่านที่สองนะครับ
พ่อค้า
เป็นพ่อค้าอาวุธมือดีของประเทศไทยนะครับ ที่มียอดส่งขายต่างประเทศนับล้านกระบอกครับ แขกรับเชิญท่านแรกของเราก็คืออาจารย์ใหญ่ของมหาลัยชื่อดังนะครับ คุณศรีศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับพ่อค้าอาวุธปืนนะครับ ที่มี ยอดส่งออกต่างประเทศมากที่สุดนะครับ คุณณรงค์วิทย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ เราก็รู้จักกับผู้เข้าแข่งขันของเราไปกันทั้งสองคนแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะครับ คำถามแรกก็จะถามคุณสิทธิศักดิ์ก่อนนะครับคำถามแรกนะครับ ขอถามคุณสิทธิศักดิ์นะครับ
ครับ
ผมจะถามก่อนนะครับว่า จังหวัดอะไรมีนาเยอะที่สุด
หึ จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไรมีนาเยอะที่สุดครับ
มีนาเยอะที่สุด จังหวัด สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีนะครับ เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
ครับ เป็นคำตอบสุดท้ายครับเพราะว่าสุพรรณบุรีเป็นต้นดั้งเดิมของการทำนาเลยครับ
อ๋อครับ ผมจะเฉลยนะครับ
ครับ
สุพรรณบุรีเป็นคำตอบที่ ผิดครับ จังหวัดที่มีนาเยอะที่สุดนะครับ
ทำไม
ก็คือจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ทำไมครับ
เพราะเชียงใหม่เป็นเมืองล้านนาครับ
มีล้านนา สุพรรณบุรีมีกี่นา
<laughs> เชียงใหม่มีล้านนาครับ
เชียงใหม่ โอ้
ต่อไปเราไปถามคุณณรงค์วิทย์กันครับ
ไม่เคย
คุณณรงค์วิทย์ครับ
ครับผม
เราพบคำถามที่สองนะครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ผมจะถามคุณว่า เป็ดอะไรทำสวน
เป็ดอะไรทำสวน ตายแล้วเป็ดอะไรทำสวน
อันนี้มันเป็ด เป็ดที่อยู่เมืองนอกนะครับ เป็ดตัวนี้
<laughs> ผมขอตอบครับ
ประเทศ ได้เลยครับ
เป็ดปักกิ่ง
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
เป็ดปักกิ่งเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้ ย
เป็นคำถามที่คุณน่าจะรู้นะครับ
เกรียน เกรียนจริงๆ
เป็ดปักกิ่งนะครับเพราะว่า
ไอ้สิทธิศักดิ์ตอบข้อแรกไม่ได้
กิ่งไม้เนี่ย
ตายบ้าบอคนแตก
หลังจากที่คุณณรงค์วิทย์นะครับตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อนะครับคุณศรีศักดิ์คุณยังตอบไม่ถูกเลยนะครับ
เริ่มเครียดแล้ว
ต่อไปเลยพบกับในคำถามที่สามนะครับ ผมจะถามคุณศรีศักดิ์ว่า ขนมอะไรกินไม่ได้ครับ
ขนมอะไรกินไม่ได้ ขนมใส่โพลีดอนครับ
ขนมใส่โพลีดอนใช่ไหมครับ
ครับกินตายแน่นอนครับใครก็กินไม่ได้หรอก
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
คำตอบสุดท้ายครับ แง่ก็ถูก
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
อ่ะ
ขนมที่กินไม่ได้นะครับ ขนมใส่โพลีดอนเนี่ยกินได้ครับมันใส่ปากนะครับกินได้
ครับ
แต่ขนมที่กินไม่ได้คือขนมเปียกปูนไงครับ
ทำไมครับ
เพราะว่ามันใส่ปูนแล้วไงเปียกปูน
โอ้
ก็เลยกินไม่ได้ครับมันแข็งครับ
โอ้
ผิดไปนะครับสำหรับข้อนี้นะครับเราพบกับคุณณรงค์วิทย์กันเลยครับ
โอ้
คุณณรงค์วิทย์ครับ
ครับผม
คุณศรีศักดิ์เขาผิดไปสองข้อนะครับคุณตอบถูกไปข้อหนึ่งกันนะครับ
มัน มันเกลียดมันเกลียน
<laughs> มันเขียนนะครับครับเราพบกับคำถามข้อที่สี่กันนะครับ
เกลียน จัดมา
ปลาอะไรเอ่ยไม่มีสัมมาคารวะ
ปลาไม่มีสัมภาระขอเซ็นเซอร์เสียงได้ไหม
ปลาตัวนี้มัน เกรียนนะครับไม่มีสัมมาคารวะเจอผู้ใหญ่แล้วมันไม่มัน
เกลียน อืมรายการนี้พูดต้องเซ็นเซอร์เสียงไหมถ้าพูดคำหยาบออกไปเนี่ย
อ๋อไม่ต้องเซ็นหรอกครับผมฉายทั่วประเทศแล้วครับ
ขอตอบครับ
ได้เลยครับ
ตอบนะ
ผมจะตอบว่า
ปลา เป็นคำตอบถูกไหม
ปลา เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
อะผิดได้ไงอ่ะ
ผิดสิครับ
ปลาอะไร
ปลาหัว ต้องผิดครับเพราะว่าปลาที่ถูกคือปลาตายอะดิเพราะมันไม่ว่ายครับเพราะปลาตายไม่ว่ายครับเวลาเจอผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ไหว้ครับไม่รู้จักไหว้ไม่มีสัมมาคารวะ
ปลาตาย โอ้รายการอะไรเนี่ยพากันมารายการอะไรไม่รู้
ผิดแล้วนะครับคุณณรงค์วิทย์ครับ
เดี๋ยวก็ยิงทั้งรายการเลยก่อน
เดี๋ยวเราไปพบคุณศรีศักดิ์กันเลยครับ
ไปเลย
คุณศรีศักดิ์ครับ
ครับ
คุณณรงค์วิทย์ก็ได้ตอบผิดไปแล้วนะครับหนึ่งข้อ เราจะมาถามคุณศรีศักดิ์กันเลยนะครับในข้อต่อไป
ครับ
ผมจะถามว่า สัตว์อะไรเอ่ยห้ามอ่านหนังสือ
สัตว์อะไรห้ามอ่านหนังสือ
สัตว์ชนิดไหนครับที่ห้ามอ่านหนังสือ
สัตว์อะไรเนาะนี่
เป็นคำถามที่ไม่ยากครับง่ายๆ
ผมอ่านหนังสือมา ก็หลายเล่มนะครับเป็นหมื่นๆเล่มผมยังไม่เคยเจอเลยครับ สัตว์อะไรห้ามอ่านหนังสือ
ถึงว่าแล้วครับคุณไม่เคยเจอถ้าเกิดคุณตอบถูกคุณเก่งมากเลยครับ
สัตว์อะไรนะ
ตอบได้ยังครับ
เอาเป็น หนูแล้วกันครับ
หนูใช่ไหมครับ
ครับ
หนูเป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
คำตอบสุดท้ายครับแต่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
หนูนะครับผมจะเฉลยนะครับหนูเป็นคำตอบที่ ผิดครับ สัตว์ในที่นี้ที่ห้ามอ่านหนังสือคือ
สัตว์อะไรครับ
แกะครับ
ทำไมถึงเป็นแกะครับ
อ๋อ ที่ถึงไม่แกะนะครับ เพราะว่านะครับ ในร้านหนังสือนะครับก็จะมี เขียนไว้บอกไว้ว่านะครับ ห้ามแกะอ่านหนังสือ กรุณาติดต่อเจ้าของร้าน ก็ห้ามแกะครับห้ามแกะอ่านครับ
อ๋อ ผมอ่านหนังสือมาเป็นพันๆเล่ม ผมไม่เคยเจอหนังสือที่มันใส่ซองสิครับ ผมเจอแต่หนังสือที่มันเป็นเล่มมาแล้วอ่ะ
ผิดแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับคุณณรงค์วิทย์นะครับ เราไปพักชมโฆษณาก่อนนะครับ ครับ กลับมาพบกันนะครับกับในช่วงที่สองของรายการของเรานะครับ ในช่วงนี้จะเป็นคำถามที่เป็นคำถามแจ็คพอตนะครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านเลยครับ คุณณรงค์วิทย์ครับอะไรแล้วครับ
ครับ หลับแล้ว
คุณศิริศักดิ์ครับตื่นแล้วตื่นแล้ว แล้วเราพบกับคำถามแจ็คพอตกันนะครับ
แจ็คพอตใช่ไหมเนี่ย แจ็คพอตไหมเนี่ยได้เลย
ครับ
น่าเบื่อมากเลยรายการนี้
แพ้แน่คุณสิทธิศักดิ์ แพ้แน่
ผมไม่อยากชนะหรอกครับ
เราผมจะมาถามคุณณรงค์วิทย์นะครับ
ครับผมเรื่องที่ผมเลยเหรอ
ใช่ครับเรื่องที่คุณณรงค์วิทย์นะครับ
มาเลย
คุณณรงค์วิทย์ครับคำที่เป็นคำถามแจ็คพอตนะครับ
ครับผม
มีมูลค่าถึง ห้าสิบบาท
ฮะ
เราจะมาถามคุณณรงค์วิทย์นะครับ
ห้าสิบบาท
ชนะซะ
ให้คุณมาแข่งทำไมเนี่ย
ห้าสิบบาทนะครับ
เออ เออ
รถอะไรเอ่ย มีสามสิบวันครับ
รถอะไรเอ่ยมีสามสิบวันเหรอ
อืม
รถอะไรเออปกติขับแต่เครื่องบินกับเรือด้วยไม่ค่อยได้ขับรถเลย
รถอะไรครับ
รถเมล์ประจำทางมีทุกวันไงใช่ไหม เป็นคำตอบสุดท้าย
รถเมล์ รถเมล์ประจำทางนะครับ
เออ
เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ
ขอตอบได้ไหมครับ
ครับผม
กระจอกมากเลยคำถามนี้
รถที่มีสามสิบวันนะครับ คือรถ
รถอะไร
รถยนต์ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เดือนหนึ่งมีสามสิบวันไงเขาเรียกยนต์ไงหรือว่าคุณคิดว่าเป็นรถคมนะครับ <laughs> รถคมไม่มีนะ
แล้วมันสามสิบเอ็ดอะไรเป็นรถอะไร
รถคมไงครับ สามสิบวันนี่รถยนต์
ไปถามมันเลย
คุณโรวิทพลาดครับพลาดแจ็คพอตมาแล้วครับหนึ่งข้อนะครับ
ห้าสิบบาทให้มันไปเถอะ
ตาย
เราจะมาถามคุณศรีศักดิ์นะครับ
ครับ
รอบนี้เป็นคำถามแจ็คพอตนะครับ มีมูลค่าห้าสิบบาทนะครับ
ถึงผมก็เรียกผมเลยผมหมุนรอได้
ผมจะได้ค่าผมจะได้ค่ารถกลับบ้านเนี่ย
คุณจะได้มีค่ารถกลับบ้านครับ
ห้าสิบบาท
เราจะถามคุณศรีศักดิ์ก่อนนะครับ
ครับ
คำพูดที่ว่า หลายหัว ดีกว่าหัวเดียว เป็นคำพูดของใครครับ
หลายหัว
ดีกว่าหัวเดียว
ดีกว่า
คำถามนี้ง่ายมากครับคำถามนี้ง่ายมาก
หัวเดียว หลายหัว
ดีกว่าหัวเดียวนะครับ
แล้วถามว่าใครพูดผมรู้ว่าใครพูด
ฮะ บอก
พอแล้วครับคุณวิทย์จะหมุนไปมาให้คุณศิริศักดิ์
บอกบอกได้ไหม
ไม่ได้ครับห้ามบอกกันครับห้ามบอกกัน
ไม่บอกไม่บอกเว้ย
แบ่งกัน
ห้าสิบบาทคนเท่าไหร่คนเท่าไหร่คนเท่าไหร่
ไม่ครับไม่ครับห้ามบอกครับห้ามบอกครับ
ผมให้คน
โอ้พิธีกรนี่
เอาคุณศิริศักดิ์ครับตอบไปแล้วครับ หลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับเป็นคำพูดของใครใครพูดเอาไว้
หลายหัว
อยู่ในเมืองไทยมีแน่ครับ
เมืองไทยเหรอครับ
ครับ
เป็นใครดีนะ
ตอบเลยครับตอบเลยครับเวลาเรามีน้อยครับ
อาจารย์นี้เป็นคนท่านหนึ่งที่ผมนับถือนะครับ
อาจารย์อะไรครับ
เขาได้เขียนหนังสือไว้หลายเล่มนะครับ
เล่มอะไรบ้าง
หนังสือพระไม่เอานะครับไม่เกี่ยวครับ
ผมขอตอบว่า อาจารย์จิรศักดิ์ครับ
อาจารย์จิรศักดิ์เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
ครับ
อาจารย์จิรศักดิ์เป็นคำตอบที่ ผิดครับ หลายหัวดีกว่าหัวเดียว
ใคร
อ่านมาหลายเล่มเหรอ
ช่างตัดผมไงครับ
ทำไม
ก็ตัดผมครับหลายหัวดีกว่าหัวเดียวครับหัวเดียวก็รายได้น้อยครับ
อ๋อ
เอาคุณศิริศักดิ์ครับ
หารายการเนี่ยรายการเนี่ยโดนแน่
คุณเสียครับคุณพลาดนะครับ คุณอดแจ็คพอตในมูลค่าห้าสิบบาทไปนะครับ เราจะพบกับ
คำถามหน้าผมเอาแน่
หมดแล้วมีมีสามมีสาม
ห้าสิบห้าสิบบาทห้าสิบบาทซื้อปืนได้ไหม
เอาละครับเราจะมาถามคุณณรงค์วิทย์กันนะครับ เราไปถามกันเลยครับ คำถามข้อนี้แจ็คพอต
ข้อสุดท้ายป่ะข้อข้อสุดท้ายป่ะ
ครับมีมูลค่าหนึ่งร้อยบาท
เมื่อกี้ห้าสิบเหรอ
ครับ
ลดเป็นร้อยละ
ครับเพิ่มเพิ่มขึ้นดีห้าสิบครับเท่าตัวเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ
ไอ้เคียนศิริศักดิ์มันตอบผิดมันกาก
หนึ่งปีมีกี่วันครับ
หนึ่งปีมีกี่วัน ถ้านับตามจริงๆอ่ะสามร้อยหกสิบห้าวันแต่ถ้าตอบแบบของผม มันไม่ใช่แบบนั้น
ตอบยังไงครับ
<laughs> ผมขอตอบครับ
ตอบแล้ว
หนึ่งปีมีทั้งหมดเจ็ดวันครับคือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
คุณณรงค์วิทย์ตอบมาอย่างนี้ ผมก็เฉลยว่า ถูกต้องนะครับ
โอ้ ยแจ็คพอตเลย
ถูกได้ไงอ่ะ
ถูกต้องนะครับก็
มันถูกได้ไง
ก็มีวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับวันนะครับ
โอ้
คุณศรีศักดิ์ครับถึงกับอึ้งไปเลยครับเจอคำตอบคุณณรงค์วิทย์รับไปเลยครับหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับ
แจ็คพอตโอ้
เรามาถามคุณศรีศักดิ์กันนะครับ เป็นคำถาม
อ้าวไหนบอกหมดแล้ว
final
ไปนอนพิเศษ
คำถามสุดท้ายของคุณศรีศักดิ์นะครับ
ค่าตอบแทน
คำถามนี้ <laughs> มีมูลค่า
หาค่ารถกลับบ้าน
หนึ่งร้อยบาท
หาเงินซื้อปืนก่อน
ผมจะถามว่า พิธีกรครับ ชอบพักอะไรครับ
ชอบพักอะไร
ครับ
พักกองไง
อืม
การแสดงก็ต้องพักกองดิ
พักกลางวันครับ
พิธีกรนะครับชอบพักกลางวันเหรอครับ
ครับ
อือหือ
พักกลางวัน
อือหือ
ตอบเลย
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
พักกลางวัน
ตอบเลย
เพราะว่า ดูจากท่าทางพิธีกรแล้ว สงสัยต้องเสริมอีกเยอะ ผอมมากเลย
ครับ ครับ
ต้องพักกลางวันบ่อยๆซะแล้ว
เอาแล้วครับ
เอาเป็นว่าพักกลางวันแหละครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
ครับ
ผิดผิดผิด
พิธีกรนะครับเฉลยนะครับพิธีกรนะครับ
ครับ
ชอบพักกลางวันไหมครับเป็นคำตอบที่
ครับ
ผิดครับ คุณรู้ไหมครับพิธีกรชอบพักอะไรครับ
พักอะไรครับ
พักสักครู่ครับ
โอ้
สำหรับวันนี้นะครับรายการคำถามกวนๆก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเราจะมาพบกันใหม่กับแขกรับเชิญท่านต่อไปลองดูซิจะเป็นใคร สำหรับวันนี้เราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ